เลยเว้าอยู่มองเมื่อคืนเนี่ยคันเฮ็ดแบบนั้นบ่ได้เด้อซั่นเอาคันว่าผู้ใหม่ก็บ่ได้เด้อซั่นเลยฝัน
เออเออ ครับอืม
มาจังซี่บัด
กราบสวัสดี FC ทุกท่านทุกคนครับยินดีต้อนรับ FC ทุกท่านทุกคนเข้าสู่ช่องพ่อไสวพารวยครับ FC ครับเมื่อนี้สิมาตามแนวทางของปู่จ่อยครับ FC ครับของปู่จ่อยนี่นะครับเนาะ กาแห่งว่าเพิ่นผิดมา2งวดแต่ว่างวดที่แรกก็55 25นะครับเนาะงวดนี้อีกครับ FC ครับก็เป็นเลขตัวเดียวเพิ่นก็เลย ของปู่จ่อยเพิ่นก็ยอมรับว่าเพิ่นพลาดเนาะครับ FC ครับแต่ว่าเพิ่นว่า พลาดก็บ่เกินเที่ยหนึง2เทื่ออย่างหลายที่สุด2เทื่อเลยครับ FC ครับ ต่อจากหันมากะสิเข้าตลอดมาสั่นครับ FC ครับ อันนี้ก็มีโอกาสมาถึงวัดปู่จ่อยนะครับเด้อ FC ครับกะสิได้ไปสอบถามว่าปู่เพิ่นว่าเพิ่นฝันดีเพิ่นสิได้ตัวใดเนาะครับเนาะเอาไปฟังปู่เพิ่นสิเล่าสู่ฟังนะครับเด้อ FC ครับเพื่อบ่เป็นการเสียเวลานะครับเนาะ FC ก็ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเด้อทางช่องเป็นเพียงแค่แนวทาง ทางช่องเป็นเพียงแค่สื่อกลางเท่านั้นนะครับเนาะไปตามไปฟังปู่เพิ่นสิเล่าสู่ฟังครับ FC ครับ
โทรหาทุกนั้นนี่ได้ให้ก็ได้
ครับการนมัสการปู่
เจริญพรโยมพ่อสาธุเจริญพร
ครับสาธุสาธุครับผม โอ้ปู่เอ้ยวันงวดที่แล้วเนี่ยเขาบัดขี่หกล้อมากเขาบ่ขี่สามล้อเนาะปู่เนาะ
แม่น
คันขี่สามล้อมานี่เว้ยคักกันบ่ปู่
แม่น
อัน
เดี๋ยวมันก็เข้าตรงอยู่เนาะ
ครับผม มันผิดแต่มันบ่ขี่สามล้อมาทุกที่เคยขี่สามล้อมันอยู่ปู่ผู้เฒ่าผู้เก่า
สา ที่เสียขี้มันนี่ขี้
อืม
มันนี่ขี้หกล้อมา
เออเนาะ มันหกล้อก็ขึ้นแบบหนึ่งบ่คนขึ้นหกล้อ
หกล้อ เพิ่นบ่เสียใจหรอกแม่นะถ้าอาจารย์ได้บ่
ครับ ครับ
เสียใจดอกบ่เสียใจ
ครับ
ที่มันเลขเจ็ดมันมาอยู่เนาะมันสิบอก70มันโอ้ยประเทศไทยรอบนึงแล้ว
อืม ครับ เออ ว่าป่าขี่หกล้อมาป่าตายแล้วว่าซั่นว่าคือแต่หัวป่ามาแล้วว่าซั่น
ผู้เฒ่า
ตายก็เป็นศูนย์กูเลยนำ870บาดได้แทนว่า873
เออ
โอ้
ผิดตัวเดียวเนาะ
ผิดตัวเดียวผิดแต่ศูนย์กับนั่นล่ะปู่
ขึ้น
กับศูนย์กับสามเหรอ
มันขึ้น3แต้ม
ครับผม
โอ้มันออกเนาะ8
873ที่ปู่
โอ้คนมันนั่นก็
อืม ครับปู่ให้มา870เนี่ย แล้วก็ผิดสามแต้ม
เนี่ยซุนั้นว่าอยู่ว่าเด้
ครับ
ว่าเสียใจผู้เลือกผู้มันได้เด้พุ่นน่ะมันมาเฮ็ดจังได๋พุ่นน่ะว่า
อืม ครับ เลขปูมันบ่หลายเด้ดิปูมีแค่หางเดียวเลขสองตัวก็ตัดนะครับบ่ตัดเด่นนี่มีแค่สามตัวเท่านั้น นะ
มันออกตัวเก่าเนาะ
ครับ
3นะ3773มัน
อันตัวเก่ากัน652 652ปูว่าโสคำเก่าเอาโสคำเก่าไว้นี่เด้อเพิ่นว่า ผมก็เลยเอา652ไว้ มาได้แท้มันโสคำเก่าบ่มาเนาะปูเนาะ เขาเซาโสคำเก่าแล้วบ่ปูบัดนี้ซุมนั้น
มันเนาะ เศร้าแล้วเศร้าแล้วบัด
อืม
เลยเว้าอยู่มองเมื่อคืนเนี่ยคันเฮ็ดแบบนั้นบ่ได้เด้อซั่นเอาคันว่าผู้ใหม่ก็บ่ได้เด้อซั่นเลยฝัน
เออเออ ครับอืม
มาจังซี่บัด
เอาฟังปู่สิเว้าเล่าความฝันให้ฟังเด้อครับ FC บัดนี้นะครับนะ ปู่เพิ่นสิว่าจังไดฟังคักๆนะครับเด้อฟังแล้วก็แปลซอยกันครับเพราะว่าของปู่นี่เป็นปัญหาเด้อครับ ปัญหากับบ่ตื้นบ่ลึกดอกตื้น
โอ้ บ่แม่นี่ดิโอ้โธ่
ครับ
ก็เรียกว่าหัวโอ้เรียกหลวงพ่อเขาโอ้เด้คันมัน เบิ่งเพิ่นเบิ่งในที่กันมันหกล้อกับมันสามล้อแล้วเบิ่งแล้วมันเนาะ
ครับให้มันสามบ่อนี่ตรงๆได้แล้วปู่
ปากมันบ่ไปว่าซั่นเนาะ
งวดนี้ฝันว่าจังไดปู่
ตอนนั้นผู้หญิง33คน
ฮะ
33คนผู้หญิง33 คนจับหัวปลา
ผู้หญิงสาม
ผู้เฒ่าเด้เฒ่าเครื่องเฒ่ากลางๆเนี่ย
ครับ
รุ่นก็สิรุ่นว่ามันเนี่ยมัน30เนี่ย30 40เนี่ยนะ
มันบ่เฒ่าได้ปู่มันยังสาวอยู่เด้ครับ
นั่นแหละ
เป็นผู้หญิง
จับหัวปลามา33หัว
จับหัวปลามา
อืม
33หัว
ปลายังดิ้นอยู่เด้
ปลาบ่ตายบ่ปู่
บ่ยังดิ้นอยู่
ปลาหยังล่ะปู่บัดนี้ปลาคอหรือปลาเข็งปลาดุก
ปลาดุก ปลาดุก
ปลาดุก ปลาดุก
33หัว
33หัว ผู้หญิง จับปลาดุกมา
รุ่น 40 50นี่ล่ะรุ่นนี้ล่ะ
ครับ
ประมาณนี้กะคน
ปลา
บ่ไปขี่รถได้บัดนี่เนี่ยว่า วันนี้ บอกว่าสี่หกล้อบ่เอา
อืม
บัดนะเขาบอกขี้เกียจมา จับมาสิแหละ
อืม
เงินมือจับมาดิ้นดึงๆหางมันดิ้นยังๆอยู่ปลาดุกเด้
ครับ อืม จับปลาดุกเนาะ
แม่ขวัญเนาะ
ผู้หญิงจับปลาดุกมา33ตัวพุ่นน่ะ
ท่านอาจารย์เลยว่า เอ้ามันแม่นบ่จะตัวจะบังบ่โสของเก่าบ่ถามเลยแล้วนิมิตมันทำไมมันคือเรื่องจริงนี่ไหมคือเรื่องนิยายนี่มั้ย
อืม ครับ ครับอืม
บ่ใช่โสของเก่าบ่เดินหน้าเขาบอกเดินหน้าค่ะลูกเดียวกันนะ
โอ้ ครับผมอืม
พูดแหละขี้เกียจมาเด้
บัดนี้ขี้เกียจ
ไม่ขี้เกียจ
บัดนี้
ท่านอาจารย์เลยเขียนไว้เด้
อืม
เขียนไว้อยู่
นี่
795
795คือตีเป็นซั่นปู่
ชาวบ้านมันตีเป็นสั่น795
795ผู้หญิงจับปลา33หัว
แต่ว่า33เอาไว้อยู่
33ไว้อยู่อืมครับผม
นั่นนะไว้อยู่แต่ว่าตัวนี้เอานี่เนื้อ นี่แค่นี้ล่ะปัญหามันแค่นี้ เขียน
795
กับเก้าเนาะ มา
เกียน
จับมันเจ็ดเด้
จับมันเจ็ด
มือหานิ้ว เอามือหานิ้ว
อ๋อ มือหานิ้วจับ เออ
จังซี่เด้
ครับ
คือสิมันสิมาหลอกตัวเขาก็คือเป็นศูนย์ก็ได้นะ
เอามัน33หัวมันสิได้ใช้มือจับมันสิบ่ได้ใส่ถุงบ่ปู่
จับมือให้เขาสิแปลว่าเขามาจากเครื่องเกียนจังซี่
อ๋อ
มาให้จังซี่
อ๋อครับ
บ่ใส่ถุงมาเด้จับมาสิ
ไว้ให้ผมตีของปู่นี่เนาะผมตีจังซี่เด้ปู่ ผู้หญิงเอาปลามาให้33หัว
สาม
ผมก็
33ตัวนะ
33ตัว
เออ
33ตัวผมก็ คันผู้หญิงก็433หมดแล้วปู่
มันจะนี่แหละเนี่ย
เออ
มันจะมาวางมือระวังดีนี่นะ
โอ้ปู่ก็ได้ตีเป็น
ก็บ่ศูนย์นะเรียกว่าศูนย์แต่ว่าจับมา
7 เออ ก็เลยตีเป็น
มือหานิ้ว
975เอาปลาดุกมันสิบ่8บ่ปู่
แล้วแต่น่ะ เราเขียนบ่เมื่อแล้วแต่สิตีไปอันนั้นแค่เนี่ยเอาให้แค่นี้
เออ เออครับผม
เขียนไว้แล้วเขียนไว้ยังก็795กับ33แค่นั้นล่ะ
795กับ33เอา
นี่แหละแค่นี้ล่ะ
795
ปัญหาว่าเอาเขียนลงไปแล้วกัน มันสิได้กี่ดอก
795กับ 33
เลยว่าสิโทรไปได้เพราะ
ครับ
ว่าสิโซ่คือว่าพอไหวว่าสิมาเด้อนั่นสิโทรไปเด่นน่ะ
พอดี ครับผมพอดีผมอยู่หนองบัวลำภูพอดีปู่
โอ้พอดี
ครับ อืม
เติมเงินมาไม่โทรมา
ครับ ผมก็เลยว่าเอา ปู่โทรมาพอดีกับพอดีเราไปบ่ไกลปานใดเราก็ไปหาปู่ซะซั่นเนาะ
มันออกวันหยังวะวันหยังงวด มันออกวันหยังวะ
ออกวันนั้นศุกร์ปู่
ถูกก็เก่า
วันเสาร์บ่ออกวันเสาร์ ออกวันเสาร์
มันเกิดแจมเนาะมันเก่า
ครับออกวันเสาร์ เออบัดนี้สี่มนต์มองกล้องตัวเดียวบ่หาหม้องใส่บ่ได้บัดนี้
นะ
ปลากับ8ผู้หญิงกับ4 3กับ3ผมก็เลยว่าสิเป็น
นี่มัน34
483ปู่
ฮะ
483
นี่แหละนี่แหละนี่
เอาวงไว้ก่อน4นี่
สี่
แต่อันนี้ผมตีให้ปู่เนาะ 483
มันสิมาบังเฮามันสิมาตัวใดตัวใดบัง
ครับแต่ว่าตุปู่ตีไปเป็น795เด้อผมตีไป483เอาบัดนี้ผมสิทดลองตีให้ปู่นำ
อะไรมึง
นะครับ
ผู้หญิง33คนจับหัวปลามาถวายผู้หญิงกลางคนนี่ล่ะ
ครับ ครับผม
อ๋อปัญหาเช่าคนล่ะ ว่าอยู่40 50นี่
อืม
มันก็สิออก50ไปเด้อ
ครับ
มันเผลอไปได้เด้อเห็นว่า850น่ะ
ครับ
เนี่ยมันเนี่ยกำสิเนาะ
อืม แต่ว่าปู่ตีแปลกเด้ ฝันจังหนึ่งปู่ตีไปแบบหนึ่งได้ของปู่นี่แต่ว่าเนื้อที่ของปู่เป็นอย่างหนึ่งบัดนี้ตีของปู่ตีเข้าตรงนี้บัดนี้
เออ นั่นน่ะ มันเขาว่าถือกี่ดีบัดน่ะนั่นน่ะ
เออ อืม
แต่ว่ามันสิเป็น3ล้อเป็นหกล้อเหมือนแม่นบ่
FC ครับผม
มันมาหลอกตาเฮา
เออ
เป็นเลยไปเป็นหกล้อเทียบว่าตีเป็น3ล้อเดียว
แม่น
เนี่ย
เป็น
มันนี่ขี้เกียจมัน
870 เออยังไงค่อยเป็นมันน่าสิเอาสามล้อมาเนาะปู่ อืมคันเอาสามล้อมันนี่ตรงๆเลย
โอ้ย 3ตัวเลยนะ
อืม เอา FC ครับแต่ว่าแอดตีเป็น483คือว่าผู้หญิง เอาปลามาให้เนาะครับเนาะ ปลามาให้
มันคือขี้เกียจ
33ตัวปลากับปลาดุกไผซี่กับผู้หญิงกับตี4ปลากับตี8 3กับ3อยู่แล้วนะครับ FC ครับ
นั่น
ก็เลยมี33มันคือ33เป็นล่าง483ของปู่ตีเป็น795เด้อครับเด้อ
แค่
FC ครับ
อืมอืม
อันนี้ อย่าว่าแอดเด้อครับเด้อเพราะว่า อยากตีมาตลอดแล้วความฝันของปู่นี่ว่า
เออเอา
แต่ว่าให้ตะปู่ตีเอา
ถึงงวดเดียวหลายเดียวด้วยบัดนี้
ครับ ตัวเดียวของเทียนบ่ปู่
นี่แหละ
เน้นได้ของปู่นี่795บ่ปู่
อืม
เดี๋ยวก็สิมาตามโค้งสุดท้ายน้ำปู่อีกอยู่
มันสิวิ่งสามเนี่ยนี่สาม
หืม
มันสิวิ่งสามเลย
วิ่งสามบ่ปูว่าวิ่งสี่บ่ มันมาสามสามติ
เออผู้หญิง เออมาสาม
เอา FC ครับมักเด็กวิ่งก็มีเด้อลงให้เด็กวิ่งสามครับ FC ครับ
เออ เอาเออสาธุมากัน
ครับเน้นสามไว้นะครับเนาะ
เอาไปเฮ็ดจะเสียบ่ซุมนั้นก็โทรไปหาซุมนั้นก็บ่ว่างซะซ
ครับผม
ุมแม่ยายน่ะ
โอ้อ่ะ
เรียกเราดีเด้เนาะ
เออแมนอยู่กันแมนอยู่กันเพิ่น
สอง สองสองสองห้ามันดอก
ครับ
51ดิฮะ
ครับตอนนั้นแมนอยู่ปู
15 เราอยากนั่นอยู่เราสิพาไปโค้งโค้งเคสขนาดว่าโค้ง
โอ้ ครับเอา FC ครับกะ FC ก็ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมเด้อครับเด้อ แอดตีของปูไปซื้อได้ครับ483ตีตรงๆเลยนะแต่ว่าปูเน้นๆนี่คือ795บ่ปู
แม่น
เอาเน้นไว้ให้ปูครับ FC ครับสามตัวของปูตี สองตัว ก็33ล่างนะครับเด้อ มันเลขสองตัวเห็นได้ก็เป็นล่างเนาะครับเนาะ
เดินหน้าสู้ลูกเดียวมัน
โอ้บัดนี้เดินหน้าอย่างเดียวบ่ปู
แม่นเดินหน้าสู้
บ่โสคำเก่า
บ่
อ๋อครับ FC ครับ
หลวงปู่จ่อยก็ล่ะเดินหน้า
หลวงปู่จ่อยไม่โสคำเก่าครับ
เดินหน้า
FC ครับบัดนี้ เศร้าโสคำเก่าแล้ว
เพราะว่ามันสิเปลี่ยนนายกใหม่ละ
ครับผม
เอาแบบนี้เลยว่ะ
ครับ
ไปจังซี่เหรอมันโตตั้งเก่ามาหลายปีแล้ว
โสคำเก่ามาหลายปีแล้วบัดนี้เดินหน้า
ตั้งแต่พ.ศ. 41เนาะโสเก่า
โอ้ครับแม่นอีหลีอยู่ของปูนบ่ยามใดบ่ก็ไปออกแต่ตัวเก่าตัวเก่าพร้อมนั้น
วันนี้เดินน่ะมันบอกตัวเก่าอ่ะ
มัน
เพราะมันออกตัวเก่าเด้ช่วงเขาปล่อยอัน
ครับ
4 7 3 4หยังหมด
ครับ
หมดก่อนตอนก่อน
ครับ
แม่น แม่น
บัดนี้มันก็เห็นว่า เปลี่ยนมาใหม่แล้วตั้งแต่งวดที่แล้วเด็กที่แล้วปูโสของเก่ามันบ่ออกแล้วมาออกตัวใหม่ <laughs> โสคำใหม่บัดเว้าก็ใหม่บัดนี้เว้ากันม่วนโลหัวหัวม่วนไปเนาะครับเนาะ
โสกับไม่เนาะออก
FC ครับ เอาคันมักก็จะคันขัดกับผ่านนะครับเด้อครับ ตัวเลขของปู่จ่อยเนาะครับเนาะ แม่ยิ่ง เอาปลามาให้33ตัว
33 ขี้เกียจมาก
ขี่เกียนมาบัดนี้ครับ FC ครับ คันเว้าตามความจริงแล้วนะครับเนาะ
เรื่อง
ผู้หญิงขี่เกียนมาเอาปลามาให้33ตัว มันจะต้องเป็นลักษณะนั้นลักษณะแบบนั้นเนาะครับว่าแต่ว่ามาผู้หญิงมานี่มาแบบไหนผู้หญิงก็ต้องขี่เกียนมาเอาปลามาให้33ตัวครับแต่ว่าปู่จ่อยเพิ่นว่า ผู้หญิงเอาปลามาให้33ตัวขี่เกียนมาว่าซั่นว่า ขี่เกียนมาที่หลังครับพี่ครับ ขี่เกียนมาทางหลัง <laughs> ปกติแล้วมันต้องขี่เกียนมาแล้วก็เอาปลามาให้ปู33ตัว ค่อยแม่นครับพี่ครับ แอดก็เลยตีตามคำบอกของคนนะครับเนาะผู้หญิงมาก่อนป่ามาทีหลังสามมาทีหลังครับพี่ครับ
แต่ แต่ยังพอสิตีถืออยู่ดอกนี่
ครับ
แต่ว่าสองมันถึงว่า28เนาะ88เนาะ
ครับผม
นี่ล่ะ มันบ่เจ็ดนะปลาไม่แปดนะ
มันบ่ ปลามันเป็นปลาดุกมันบ่มีเกล็ดเนาะปูเนาะ
ตีถืออยู่นี่
ครับผม เอาคันมักกะจัดคันขัดกะผ่านนะครับเด้อคันมักคันชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กับทางช่องพ่อไสวพารวยนะครับ FC ครับเอาสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงส่ำนี้พ้อกันใหม่ในคลิปหน้าขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับสวัสดีงามครับ